นี่คือโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น สามร้อย วัตต์แสงขาว Modi Solar ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้ปรับการใช้งานได้ สอง โหมดนะครับ คือโหมดสว่างคงที่และโหมดเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเขากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดตัวโคมไฟเป็นขาเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับ มีอุปกรณ์ชุดน็อตและพุกนะครับ ใช้สำหรับยึดขาตัวโคมไฟนะครับ วัสดุตัวโคมไฟรุ่นนี้เป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทานนะครับ โคมไฟมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า ทนแดดทนฝนสามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามร้อย วัตต์ มี แอล อี ดี ทั้งหมด ห้า ช่องไฟใหญ่ๆนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์รุ่นนี้สว่างได้นานประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเขาเป็นแผงโมโนคริสตัลไลน์กำลัง หก โวลต์ ยี่สิบสอง วัตต์ ระยะเวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ใช้หลอด เอส เอ็ม ดี รุ่น สองแปดสามห้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ดวงนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานนะครับ on off ใช้เปิดปิดการทำงานนะครับ ปุ่มบนล่างปรับความสว่างสูงสุดและความสว่างปานกลางนะครับ ปุ่มบวกลบปรับความสว่างแบบละเอียดนะครับ ส่วนปุ่ม M เป็นโหมดปรับให้อยู่ในโหมดเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ ระบบเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวปรับได้ สอง สเต็ปนะครับ โหมดที่ หนึ่ง สว่างน้อยตอนคนเดินผ่านสว่างจ้านะครับ ส่วนโหมดที่ สอง มืดสนิทตอนคนเดินผ่านสว่างจ้านะครับ โหมด auto เป็นโหมดเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่ม Wake Up ใช้เปิดการทำงานครั้งแรกนะครับ เมื่อเปิดใช้งานครั้งแรกให้กดปุ่ม Wake Up หนึ่งครั้งนะครับ สามปุ่มด้านล่างเป็นปุ่มตั้งเวลาการทำงานนะครับ สามารถตั้งเวลา สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงก็ได้ ก่อนการใช้งานรีโมทให้ถอดพลาสติกใสออกก่อนนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ให้ความสว่าง หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ รุ่นนี้แนะนำให้ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ สั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ